ทดสอบหมายเลขสามค่ะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่สี่ค่ะ
คณะกรรมการพร้อม ผู้นำเสนอพร้อม จับเวลาค่ะ
กำเนิดแม่น้ำชีสดุดีพญาแร้ผู้กล้า
ปางกู่เป็นสง่าล้ำค่าพระธาตุชัยภูมิ
สมบูรณ์ป่าของสรรพสัตว์เด่นชัดลายผ้าไหม
ดอกกระเจียวงามลือไกลอารยธรรมไทยทวารวดี
สวัสดีค่ะ น้องใบบัวประธานชมรมค่ะ
น้องวรรณรองประธานชมรมค่ะ
น้องใบบัวผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะ
น้องนัตตี้เลขานุการชมรมค่ะ
พวกเราคือคณะกรรมการบริหารชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านกุดยงอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิรุ่นที่สี่เป๊ะปังอลังเวอร์ ชมรมของเราน้อมนำพระราชปณิธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาแก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน เจ็ด ปีมุ่งมั่นต่อยอดและพร้อมแล้วจะเป็นต้นแบบระดับเงิน มีแผนปฏิบัติการสามยุทธศาสตร์หลักระยะสั้น หนึ่ง ปีระยะยาว สาม ปี โดยกำหนดกิจกรรมวัตถุประสงค์เป้าหมายระยะเวลางบประมาณ และผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน
และมีรถแมพสู่ระดับเพชรและยอดเพชรในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด
ยึดมั่นในแนวคิดของโครงการที่ว่าเป็นหนึ่งโดยพึ่งยาเสพติด
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สี่ร้อยสิบเอ็ด คน ประกอบด้วยสามัญ หนึ่งร้อยหนึ่ง คน สมทบ สองร้อยห้าสิบ คน และจูเนียร์ เก้าสิบสอง คน ขับเคลื่อนการทำงานด้วยหลักสามก
กอที่หนึ่งกกรรมการ
มีคณะกรรมการ สามสิบ คนจากการเลือกตั้ง และแกนนำอาสาสมัคร ยี่สิบ คนผ่านการอบรมทุกคน
แบ่งการทำงานเป็น ห้า ฝ่ายได้แก่ฝ่ายจัดหาทุน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายรับเรื่องร้องทุกข์และฝ่ายประเมินผล
ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่และระเบียบข้อบังคับของชมรมมีการประชุมเดือนละหนึ่งครั้งและมีวาระสองปี
และได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัด นายแพทย์สาธารณสาธารณสุขจังหวัด นายอำเภอสสชัยภูมิเขตหกสาธารณสุขอำเภอ กำนันและเจ้าคณะตำบลเป็นที่ปรึกษาชมรม
กอที่สองกกองทุน มีระเบียบการเบิกจ่ายใช้สองในสามมีบัญชีเงินฝากของชมรมกับธนาคารธกสพร้อมจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่เป็นปัจจุบัน
มีเงินทุน หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท โดยได้รับสนับสนุนจากจังหวัด สามหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท และอำเภอ สามหมื่น บาท ปัจจุบันมียอดเงินคงเหลือ หกหมื่นสองพัน บาท
กองทุนตำบล สองหมื่นห้าพัน บาท กองทุนหมู่บ้าน หนึ่งหมื่น บาท
รองเจ้าคณะอำเภอ สองหมื่น บาท สสชัยภูมิเขตหก สองหมื่น บาท
ชาวบ้านสมทบ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท และจำหน่ายสินค้าชมรม สามหมื่นเก้าร้อย บาท
จัดสรรงบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับกิจกรรมสมาชิก และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร่วมกิจกรรมกับสำนักงานโครงการ To Be Number One
กอที่สาม
กอกิจกรรม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแผนดำเนินงาน ยี่สิบ กิจกรรมเพื่อตอบสนองสามยุทธศาสตร์ดังนี้
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เก้า กิจกรรมได้แก่
หนึ่ง To Be Number One Run for Life ชิงถ้วยพระราชทาน สอง To Be Star Contest สาม To Be Number One Idol and Cover Dance สี่ Thirty Days Say No ห้า Social Media To Be Hero
หก Walk for Change เจ็ด Music and Sport Challenge แปด To be Number One Camp เก้า Smart J เนติดัก
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนในศูนย์เพื่อนใจให้บริการ ปรับทุกข์สร้างสุขพัฒนา อี คิว และ พร้อม สิบ กิจกรรมพัฒนาจิตใจได้แก่
หนึ่ง My Strong เสริมพลังใจ สอง Friend Zone เพื่อนช่วยเพื่อน สาม Skill Up พัฒนาทักษะชีวิต สี่ Talent Show โชว์พลังสร้างสรรค์
ห้า Chill Zone พื้นที่สร้างสุข หก Art and Music Therapy ศิลปะดนตรีบำบัดใจ เจ็ด Mindful Club ฝึกสติและสมาธิ แปด Life Coach โค้ชชีวิตวัยทีน เก้า Positive Thinking พลังบวกสร้างสุข สิบ Smart Heart หัวใจอัจฉริยะ
และช่วยเหลือสมาชิกในโครงการใครติดยายกมือขึ้นแบบครบวงจร ตั้งแต่คัดกรอง บำบัด ฟื้นฟูจนกลับสู่สังคมอย่างมีคุณค่า
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาจิต ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาจิตใจให้ ให้แก่เยาวชน ดำเนินงานผ่านกิจกรรมชุมชนบัดดี้นวัตกรรมกุดยมโมเดล
K Knowledge การถ่ายทอดความรู้ U Unity สร้างความสามัคคี
D Development พัฒนาศักยภาพและสมาชิก และชมรม Y Young Leadership สร้างแกนนำรุ่นใหม่
O Organization Network เชื่อมโยงเครือข่ายทั่วประเทศ M Management บริหารจัดการอย่างเป็นระบบและยั่งยืน
จัดกิจกรรมร่วมกับชุมชนบ้านโนนสาวเอ ชมรมรักษามาตรฐานระดับเงินปีที่สอง และชุมและชมรมในจังหวัดชัยภูมิจำนวน ยี่สิบ ครั้งได้แก่ ถ่ายทอดความรู้ สร้างแกนนำรุ่นใหม่ ดนตรีบำบัด และมหกรรมรวมพลเครือข่ายประจำปี
และเป็นวิทยากรในการจัดตั้งชมรมใหม่กว่า เก้า ชมรม และเป็นวิทยากรในการจัดตั้งชมรมใหม่กว่า เก้า ชมรมได้แก่ บ้านมะเกือ บ้านขามป้อม บ้านนามั่ง บ้านโสคอพัฒนา
บ้านห้วยผักหนาม บ้านสมส่วนกลาง และบริษัทภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง ในอำเภอภูเขียวมีสองชมรมดังนี้ ชุมชนบ้านนนขา ชุมชนบ้านโอโร
โดยบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาชนร่วมเป็นที่ปรึกษาสนับสนุนงบประมาณ และกิจกรรมต่างๆ
จนเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนดังนี้ หนึ่ง ดำเนินงานผ่านกิจกรรม ครบทั้ง ยี่สิบ กิจกรรมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สอง มีสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีความ พึงพอใจระดับดีมาก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
สาม ชมรมเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องสมาชิกเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และพัฒนาแกนนำรุ่นใหม่ ยี่สิบ คนต่อปี
สี่ สมาชิกใช้บริการศูนย์เพื่อนใจ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน คิดเป็น แบ่งเป็นกิจกรรมสร้างสุข หกสิบ คน กิจพัฒนา อี คิว สี่สิบ คน และให้คำปรึกษา ยี่สิบสี่ คน โดยมีความพึงพอใจในในระดับดีมาก คิดเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ห้า สมาชิกได้เข้าบำบัดโครงการใครติดยายกมือขึ้น ห้า คนติดตามดูแล สี่ ครั้งต่อปีและไม่กลับไปเสพซ้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับโอกาสมาเป็นแกนนำของชมรม
หก กิจกรรมที่โดดเด่นนวัตกรรมชุมชนบัดดี้กุดยมโมเดล ขยายเครือข่ายใหม่ได้กว่า ยี่สิบ ชมรม
เจ็ด เป็นหนึ่งโดยพึ่งยาเสพติด สาม คนคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปด ประธานชมรมรุ่นที่หนึ่งเข้าศึกษาต่อคณะแพทยศาสตร์มทส
รุ่นที่รุ่นที่สองประธานประธานชนะเลิศ To be Idol แอล จี บี ที คิว พลัส รุ่นที่สามประธานเข้าศึกษาต่อคณะครุศาสตร์ปฐมวัยมหาราชภัฏเลย
และดิฉันประธานชมรมรุ่นที่สี่ได้รับรางวัลผู้ที่ปรึกษา วาย ซี ระดับเขตและได้รับเหรียญทองในงานถิ่นพ่อแลออนซอนแท้ซอฟต์พาวเวอร์
เก้า ชุมชนบ้านกุดยมได้รับรางวัลหมู่บ้านสีขาว
สิบ โรงเรียนชุมชนบ้านกุดยมได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว
สิบเอ็ด ชมรมเครือข่ายในอำเภอภูเขียวได้รับรางวัลระดับประเทศดังนี้ ชุมชนบ้านโนนเสาเอ เรือนจำคูประพฤติ โรงเรียนเพชรวิทยาคาร อำเภอภูเขียว รวมถึงชมรมของเราอีกด้วยนะคะ
สิบสอง ทำให้ชมรมใหม่ได้รับรางวัลระดับจังหวัด ดีเด่นระดับจังหวัด และ เป็นตัวแทนประกวดระดับภาค ได้แก่ชุมชนบ้านสัมสนกลาง บ้านห้วยผักน้ำ บ้านนามั่ง และบริษัทภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง
สิบสาม พี่เลี้ยงชมรมได้รับรางวัลบุคคล To be Number One ดีเด่นจังหวัดชัยภูมิได้แก่ ผอ.ละไม และคุณหมอณัฐพร รพสตกุดยม
สิบสี่ อสมจันทิพย์ได้รับรางวัลอสมดีเด่นสาขาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับเขตสุขภาพที่เก้า
สิบห้า อำเภอภูเขียวนำรูปแบบกุดยมโมเดลมาใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนประถมศึกษา ชมรมของเราเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ สามสิบหก ชมรม อำเภอและจังหวัดมาศึกษาดูงานอีกด้วยนะคะ
ด้านความต่อเนื่องชมรมมีการปรับแผนปฏิบัติการและปรับกิจกรรมตามความต้องการของสมาชิกทุก หก เดือน
มีกิจกรรมโซเชียลมีเดีย To be Hero ผ่านช่องทาง YouTube Facebook ไลน์ TikTok Instagram มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ครั้งต่อปี และมีผู้ติดตามมากกว่า สองหมื่น คน
พัฒนาแกนนำใหม่ ยี่สิบ คนต่อปี และส่งสมาชิกเข้าร่วม To Be Number One Camp ปีระดับประเทศปีละ สอง คน
จัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาระบบสมาชิกให้เป็นปัจจุบันทุกเดือน กรรมการชมรมมีการเปลี่ยนทุกสองปี
เจ็ด ปีแห่งความภาคภูมิใจสร้างเยาวชนต้นแบบพัฒนาชุมชนให้ปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด
ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ขอสนองพระปณิธานทูลกระหม่อม พวกเราพร้อมป้องกันและแก้ไข ลูกหลานกุดยมร้อยดวงใจ สร้างเยาวชนไทยเป็นคนดี To be number one เรารักทูลกระหม่อม ทรงพระเจริญเด้อขอบคุณค่ะ